สวัสดียามเช้าๆทุกคนทุกท่าน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง เช้าอีหลีเด้ สังเกตเบิ่ง เออ อยู่ดีๆพิงไพ่นี่นะ นะ เรือมา เรือมาสองโต บักนาคกับบักสร้าง พอดีเอ่อน้องแคทเอามาหน่อยมาให้ อุ้ยสีขี่ดีนะ ขี่แล้วเหี่ยว หืม เออ ขูดกู ก๊อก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  อืม อืม เอาไปพิงไฟ <laughs> อากาศยามเช้าพี่น้อง หนาวหนาวหนาว บ้านนอกคอกนาเราก็จั่งซี้แหละ อากาศหนาวหนาวก็ ตื่นแต่เช้ามาก็ ดังไฟ ฝิง ฝิงไฟ เอ้ย ผิงไฟ ผิงไฟ อืม ออกก็บ่ถูก หน้าแข้งแตกเบิด อืม
<coughs>
ยายลุกมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย
อืม
เชะเบิก เอาไปหน่อย เมื่อคืนนี่เอานอนดีเลย
แล้วมันก็นอนอยู่พุ่นแหละ มันหาก็ออกมานี่
บ่ นี่
อืม นอนในนี้
โอ้ตุ้มให้ปูให้นอนแต่เว้นโพ บ้านนี่แหละมันมืดแหละ มืดแล้วล่ะเข้าไปนอนคืนนี่
อืม
เข้าไปเฮ็ดกิน เข้าไปเฮ็ดกินกินข้าว บ้านนี้ว่าเสียงเพิ่นค้างอยู่
<laughs>
กินข้าวแล้วละออกมาอันเกลือมาใหญ่มาส่องหาก็บ่เห็น มาส่องหาบ่เห็นตะกอง แต่แท้พากันนอนอยู่นั่นนี่
บ่เห็นแล้วมันไปไสซะแม่
ละห้องหา
อืม
ห้องหาเพราะว่าแล่นออกมาแต่อันน่ะ
ข้าง ข้างเครื่องซักผ้า
โอ้ เข้าไปนอนอันไก่น่ะก็ไก่ขาวน่ะก็เห็นแต่หัว ไปหมุนกระสอบนอนน่ะเห็นแต่หัว
<laughs> มันหนาว
อืม
ไก่ซิลกี้เฮาเด้พี่น้อง
หากเห็นแต่อันโตผู้น่ะ ว่าไก่แม่ไปทางใดล่ะดอกคือบ่เห็นว่ะ
<coughs>
หาแต่ไสก็บ่เห็น
หมาสองตัวนี้เอาไปไว้อยู่บ้านอันบ่าวหมีพี่น้อง
โอ้ยคำบ่
ให้มันกินนมกับอัน
อืมคำบ่ปะไว้อยู่ผลตายแล้ว
อือ ให้มันกินนมกับแม่ แม่น้ามันแม่เลี้ยงมัน
ห้อง ห้องน้อยแต่แต่
เขาก็ซื้อนมให้กินนั่นนะ
น้อย
ยังอยากกินนมอยู่
น้อยเท่าแขนนี่
น้อยก็น้อยอีหลีหลอ
อืม
เด้นะ ดู
แม่มันน่ะรถเหยียบ
แม่มันรถชนตาย
อืมรถชนตาย กระซำนี่มันก็บ่ตายดอกเฮ้ย
รอดแล้วบัดนี้เนาะ
อืม คันบ่เป็นพยาธิพยานะ มึงดูโพ บักนาแห้งคักแล้วโพโพ ติดอุลุยอยู่ อืม
ผิงไฟยามเช้าๆพี่น้อง
น่ะ
พออุ่น
น่ะไปหยอกเขาเบิ่งดูฮะ
มันอ้อนเก่งเดะ สิมาแทนเจ๊าะแจ๊ะบ่จัก
มักอ้อ มักอ้อแอ้เออ
น่ะ บักนากมันมักหยอก อื้อ
เออแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ข้างใส่แล้วเจ้า
อือ
อย่าเฮ็ดกับน้องเด้ออย่าเฮ็ดกับน้องเด้อ มันก็ฮู้จักแล้วบาดนี้
ซุมนี้มันบ่แม่นหมาแม่พี่น้อง มันหามัดให้ น้องบ่เป็นเดะ คันหมาแม่น่ะมันหามัดให้แล้ว
อืม
ปากมันกัดแก๊บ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 หามัดให้ พู้น สองโต
เอาบทจะหลุดไปเลย
อาญาสาครย้านมันร้องเมื่อคืนนี่ โอ๊ย มันสิไปร้อง มันพ้อหมู่
อืม มันนอน
แล้วเมื่อคืนดิกูจับมึงมา
ขี้ใส่กระเป๋าอีก
ไปขี้ใส่มือกูเลยขี้ใส่กระเป๋าอีก
พี่น้อง อ่า หลังจากที่อ่า
ฮะ
ผิงไฟแล้วแล้วก็
ไป
สิเอาเงินขึ้นไปให้ อีจ่อย
กูไม่ให้มึงไปด้วย ไปอยู่กรง มึงจะจิกกู
อืม เตรียมจิก
ไป
อืม กูเฮ็ดปานนั้นยังบ่หลาบอยู่
มาจับรถนะอันเนี้ย
เลิกตามกูได้แล้ว เอี้ยง เมืองไหน
จับรถปุ๊บเตรียมกระโดด
อืม เฮ้ย ลองสตาร์ทดูเฮ้ย มันสิไปตามโตอยู่
โอ้ไป ลองขึ้นปั๊บก็กระโดดปั๊บ
ลองขับไปดูฮะ
มันบอกไป
โอ๊ย อีนี่แหม
ขึ้นปั๊บมันกระโดดแนว
มาซอยปิแน่ หนาวดิพี่น้องจ๋า อ่า ฉันเกลียดเธอ
หนาวนักสามวันแล้ว
ฉันเกลียด
มันจิกกูเอาไป เอาไป
มึงไปประจิกมันให้ยังก็อีหยังบ่ฮะจะประควงแทนกตัวนี้
ผมเตรียมจิกกูผม
มึงก็อย่าแนมเบิ่งมันติ
เบิ่งนะมันจิกอ่ะ
อย่าแนมเบิ่งมัน กับกล้วยกับขี้อะไรล่ะ
จะมาร้องเสียหูเลยวะ
หืในบ่อนเฮือนซะจ่อยพี่น้องสิย่อเฮือนวันศุกร์นี่แหละเดี๋ยวมันอยู่ในในหันมันอยู่เฮือนบ่วะเออโอ๊ยเออแหบกูเออเบรกนะกูวะโอ๊ย
เบรกทำไมหลังหัวก็มี
อืม อืม
หาวมันอยู่
มันคิดว่ามันสิเข้าทางใดวะ
มันอยู่
สาวจ่อยไปไส
อะไรก็มันเห็น
ฮะ
มันต้องเห็น
สาวจ่อยนะ
เออ
ไปหยังล่ะ
พาลูกน้องสาวไป
เอาสอบ
ไปเฮ็ดหยัง
มันไปส่งบัตร
ฮะ
ไปส่งบัตร
ทางบัตรของกรุงเทพ
เออไปส่ง
อืมไปส่งของมันไปแต่แต่เช้าพุ <coughs> ขึ้นมาเฮ้ยพี่นะเอารถเอาพี่อีจ่อยบ่อยู่พี่น้องล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์ว่าอิหยังเกาะบ่อยากให้เรียกอี
มาก
มันไปแต่เฮิงล่ะบ่
ร้อยสามสอง
อะไรอีเหน่าอันนี้คือบ่บอกวะปกตินะปกตินะหมานะเวลาหามามันสิเห่าเดี๋ยวมันลึงไปแล้วไปอยู่ไปหน้ามักแปบนั่น
เดี๋ยวว่าแต่มันลื่น
อืม
มันลงไปขโมยไข่ด้วย
อืม
เออกินบ่
อีจ่อยบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
หมดแปะ
อยู่นั่นสาว
มันมาหนอง
อืมมันมาก็บ่ถามมันนะ
บ่ล่ะ
จะเอาเงินมาให้ <coughs> ขึ้นมานั่งพี่เฮ้ย
หนาวกับเรา
หนาว
หัวข้างแข็ง
จนจนข้างแข็งว่าซั่น
ข้างก็แข็ง
มันหนาวตื่นเช้ามาแล้วกำลังพิงแดดแดดส่อง
แดดก็พอส่ำนี้
แดดขนาดแดดยังบ่ฮ้อนเนาะ
ประตูเลื่อนอัตโนมัติเพิ่น
ใส่รีโมท
มึงไปแล้วนะเอี้ยงมึงนี่ไปเสิร์ฟไปนำอ่ อิหยังเกาะเอื้อยทางเมืองนอก
อืม
เพิ่นฝากเงินมา
อืม
เราไปเอามาแต่มื้อวานนี่แหละยังบ่ทันมาให้ ฝากเงินมา ให้สาวจ่อยน่ะสองร้อย เอื้อยนะแล้วก็น้าบ่าวเพิ่นฝากมาอีก ให้สาวจ่อยร้อยหนึ่งพอดีเป็นสามร้อย แต่สามร้อยน่ะมันบ่ได้ได้เดะ อั่น เก้าพัน เงิน
เงินลง
อิหยังเกาะ เงินบาทแข็งตัว เงินดอลลาร์มันลง
อืม
ร้อยหนึ่งได้สองพันเจ็ดเก้าสิบเอ็ดบาท วันศุกร์นี่แม่นบ่ที่ญ้อนะ
เนาะ
วันศุกร์มื้อนี้วันหยัง
มัน
มื้อนี้วันคาน
มันคาน
วันคาน
เบิ่งเงินก่อน อือ เหลือแปด สามร้อยก็ได้แปดพัน แปดพันสามร้อยปลายปลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพัน
อืม แล้วก็
สามร้อย
สามร้อยเรา อั่น แลกเป็นเงินกีบให้ ให้ละซาว แบะๆออก แนมมาเฮ้ยตัวน่ะ
แปดพัน
มึงมึง
สามร้อยกว่า
มึงจัง
มือจางจำบ่ได้วะ
มึงจังเอาเออ
หัน หันหน้ามาด้วย
มือแล้วจับ
มึงจัง
มันเย็น
<laughs> กระดาษมือครับ
เอาก็ได้
อืม
เอาเอาเอา
แปดพันสามร้อยกว่า
เอา
นิดๆเนาะ
แปดพันสามร้อยกว่านิดนึง ขอบมกขอบใจขอบ อ่ะ บุญขอบคุณหลายๆ
ขอบ
ขอบคุณแทนสาว
เด้ อ
ขอบคุณ
จอยเนาะครอบครัวเพิ่นเนาะที่
มันข้าเออน้องมาส่งหามาดีใจ
<laughs> ฝากมาส่งให้อีจ่อยแล้วว่ะ
แปดพันบ่
แปดพัน
แปดพันสามร้อย
สามร้อยปลายๆนี่แหละ
แปดพันสามร้อยกว่านะ
กว่า
อืม
ก็ขอบคุณ
ขอบคุณเด้อลูกหลานนะ
เอื้อยใหญ่
ว่าอย่างใจดี
ก็เออขอบใจหลายๆส่งเงินมาฝาก
ส่งเงินมาให้
ให้สาวจ่อยสมทบเฮ็ดเรือนหั้นแหละ
สร้างบ้าน
เขาท่าน
สร้างบ้านก็ช่วยๆกันไปเนาะ
ดีใจ
พอได้ตื้มกันเนาะ
ทางบ้านซื้อตะบอกตะปูได้
ซื้อตะปอกตะปูซื้อนั่นซื้อนี่แหละเครื่องเล็กๆน้อยๆ
สารพัดค่าใช้จ่ายเนาะสมมุตินี่ขอไอ้หลายคนสิคิดว่า
ได้ขนาดนั้นมันได้แสนเด้อไปส่องหากัน เอ้ยเอ้ย
เลาบอกว่าเอื้อยเอ้ยขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนคืนเมือเด้อ เลาว่า
เมื่อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงใกล้
ให้มาก็
มาพ่อ
ปีใหม่แล้ว
จ้า
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ เบิดซุผู้ซุคน
แม่ก็บ่แจ้งแม่
แม่ก็ว่าบ่แจ้งเพิ่นว่า
คนตายครึ่งหนึ่ง
มาเงินแล้วจะ
คนตายครึ่งหนึ่ง
คนตาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้มือน่ะใช้บ่ได้เลย มันจัง
อืม อย่างเนี่ย
นั่น
จับยังอะ <laughs> เราจับบ่ค่อยได้แล้วต้องแบบ ขากะบ่ค่อย
อืมขาเท่บนอย่างแก่ไป
อืม ก็โอเค
ใครยังขึ้นเฮือนลงเฮือนได้
อืมขึ้นก็ก้อยขึ้นนะ
อืม ดึงขึ้น
ค่อยขึ้นบ่
อืม คอยขึ้นค้านขึ้น มันจะห้างจัง
โอ้ดีแล้ว ถ้าได้เฮือนปูนบ่ต้องขึ้นบันได
อืมช้าเถอะมันได้มันดี
บ่เขาไปฝากนำไผ
ตาแก่
ถ้าแก
มันนั่นนะ
อืม
ตาแก่ไปพักของผ่อน
อือ ๆ ๆ
บ้านประเดิม
อีจ่อยมันไป อั่น ฝาก อ่า ของไป อั่น กรุงเทพพี่น้อง มันไปฝากหยังล่ะบ่จักนำหัวมัน พู้นแหละจั่งสิถามมันใหม่
มันเป็นหนูน้องสาว
อืม
มันอยาก
พาน้องสาวไปฝากของ
อืม
อุ้ย หนาวหนาวมันจั่งขับรถไหววะ
ไปแต่เช้าบ่แม่
อื
ได้หาโมง
ป้าไปแต่ตีห้า
ม
ใกล้สิมาแล้ว
บ่จังตายไปพู้นเบาะ
หนาว
หนาวก็หนาวโพดหนาวโพ
มาหนาวหนาว โอ้ยอีแม่แห้งแล้ว เราไปปฏิบัติธรรมพุ่น
อืม
เลาบ่หนาวดอก ทำจับ
พอเราแข็งแรงนะ
อืม
ไปนอนอยู่ป่าอยู่ดง
อืม
มาก็บ่เห็นมันซ้ำ บ่เห็นก็บ่เป็นหยังเอาให้น้าสาว เอ้อ นี่เด้น้ำข้าวปุ้นที่มันเอามาจากเรือนแม่บักขอดนะ มันคือบ่ใส่ตู้เย็นวะ
ใส่เฮ็ด
หือ
มันยังบ่ทันเสียดอก
อากาศหนาวปานนี้มันบ่เสียดอก มึงสำรวจหยังอิหยัง หือ ผีดิบน้อยมึง
เฮ็ดเฮือนกว่าสิแล้วเนาะเบิดหลายแสนซื้อของซื้อหยังก็
ซานในตำนานมักเดะ
แสนเนาะ
มันว่ามึง มึงอย่าย่างออกไปเด้อมันว่า มึงอย่าย่างออกไปเด้อ มัน มันหักได้ <laughs> เฮ็ดเรือนเนาะมันก็ต้องได้ใช้เงินหลายแหละ ก็บ่ว่าดอกว่าเราสิไปรอให้ อั่น ผู้ใหญ่ใจดีช่วยมาบาดเดียวให้ฮุบผึกช่วยโลดเนาะ เออ ถ้ามีแบบนั้นก็ดีคือกัน คันมีผู้ช่วยหวา แต่ เอ่อ สมทบหลายคนช่วยเหลือกันเล็กเล็กน้อยน้อย มันก็ อั่น รวมรวมกันแล้วมันก็ได้เป็นหลายเนาะ เราก็ได้เป็นชิ้นเป็นอัน
สังเกตเบิ่ง
อันนั้นอันนี้
ถ้ามีเด็กน้อยย่างล้มป่องนะ
อ่าตายไปแล้ว
อืม
น่ายังจะหัว
ก็
พวก
เอ้า
เออปวกขึ้นว่ะ
ขอบคุญขอบคุณเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเบิดซุคนที่ช่วยเหลือสาวจ่อย แล้วก็กับแม่ของนาง
ประตูบ้านแล้วนี่ประตูรีโมทพี่น้องเอ้ย
กดรีโมต
นี่ตื้อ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  อันนี้คือเงินของเรา
อืม
ก็เก่าแล้วตั้งแต่รุ่น พ่อรุ่นแม่
ไอ้แก่ สามสิบ ปลายปีอ่ะ
โอ้ตั้งแต่เรายังสาว
แต่ข้อยยังน้อยพู้นนะ
อืม
บ่แม่นว่าตั้งแต่ข้อยเกิดพู้นบ่อันนี้นะ
คนละ
มันบ่น่ะ
หมอ เราเข้ม
อืม
มันมาจากหยังมันก็ไอ้ตัวมันมัน กำกับมัน
อืมอืมน้าสาวเลาว่าให้เรากำกับแล้วมัน มันบ่จักหยัง ก็แม่นหั้นแหละมันสิจักหยังอีจ่อยน่ะหึ โอ๊ย ใคแต่ในเรือนมันก็สิบ่หนาวปานใด บ่หนาวดอก
นั่นนะ
พู้นบ่อนนอนมันอยู่ใน
ของสังเกตของ
อืม เห็นแล้วมื้อนั้น
สมัยแต่ก่อนของก็ต้องว่าอยู่คืออยู่คืออยู่เทิงคืออยู่เทิง
ปานนี้น้ำท่วมนี่เนาะ
อืม อ่ะสมัยตะกี้เขาก็แบบนี้ไง
เก็บไว้ดีดี
อะไรเนี่ย
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามเด้อ
อะไร
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เราก็สิได้ลงเมือเรือนแล้วแหละ
อืม
เมือเอี้ยง ไป ไร่สามสิบเนาะแถวบ้านเราเนาะ
อืม
อยู่ อั่นตลาดสามสิบสามพู้นเด้อ
อ่ะเจ้า โอ้ยตลาดนะสามสิบสาม
ประกันประกันภัย
อืม นั่นแล้ว
โอ้ยถ้าแม่นแล้วถ้าไปเสียพวกนี้เสียค่าไฟกันเขาบริไลอันนั้นเด้อเขาไล่ต่ำคือสามสิบ
บอกเขาให้ เขาไปหนึ่งเต็ม
ไปแล้วพี่น้อง
เขาไป